จบรักนักร้องดังครองโสด สิบ ปี ชีวิตล่าสุดแก้วกวินนายอมทิ้งชื่อนางเอก โกนหัวบวชชีในวัย ห้าสิบ เรียกได้ว่าหากย้อนไปในอดีตเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักนักแสดงสุดฮอตในยุคนั้นเลยทีเดียว สำหรับแก้วกวินนาสุวรรณประทีปอดีตนักแสดงวัยรุ่นปัจจุบันอายุเข้าเลขห้าแล้ว โดยแก้วกวินนาเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี จบนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนักเรียนการแสดงช่องน้อยสี มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกคือฝากฝันไว้เดี๋ยวจะเลี้ยวมาเอา ต่อมาเธอเริ่มเป็นที่รู้จักจากเรื่องอรุณสวัสดิ์และมีผลงานละครตามมาหลายเรื่องละครที่สร้างชื่อเสียงที่สุดคือเรื่องเจ้านางในปี สองห้าสามเจ็ด ทางด้านชีวิตรักแก้วกวินนา เคยคบหากับนิกยูโฟแต่ทั้งคู่ก็ได้เลิกจบความสัมพันธ์กันเพราะเรื่องผู้หญิงอื่น หลังคบกันมานานกว่า แปด ปี ซึ่งเธอเองเคยให้สัมภาษณ์ว่าเพราะมีบุคคลที่สามเข้ามาทำให้ยุติความสัมพันธ์และเริ่มหายหน้าจากวงการไปสำหรับชีวิตปัจจุบัน จะเห็นว่าแม้แก้วกวินนาแม้ปัจจุบันจะอายุเกือบเข้าเลขห้าแล้ว แต่ดีกรีความสวยยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เธอยังมีรูปร่างหน้าตาที่เป๊ะมาก คงเป็นเพราะเธอดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทำให้อดีตนางเอกยังดูสวยอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าว ที่สาวแก้วนั้นตัดสินใจโกนหัวบวชชีหลังอดีตนางเอกหันไปทำกิจการส่วนตัว พร้อมทั้งยังศึกษาธรรมะ มีความชอบชีวิตสงบ โดยมักเห็นภาพไปทำบุญอยู่บ่อยๆ โดยมีภาพให้พ่อแม่ปลงผม ซึ่งเจ้าตัวตัดสินใจโกนหัวบวชชี และไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่พิษณุโลก ท่ามกลางคนเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย โดยชีวิตตอนนี้ของเธอเอง ก็ได้กลับมาอยู่ทางโลกแล้ว แต่ยังคงใช้ชีวิตที่หันหน้าเข้าหาธรรมะอยู่เสมอ ซึ่งหากแฟนๆของเธอคิดถึงก็สามารถไปติดตามเธอกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอกันได้ ต้องบอกเลยว่างานนี้ใครเห็นแล้วก็ต้องชื่นใจกับความสงบของเธอ แก้วกวินนาที่ตอนนี้สึกมาแล้วก็โพสต์เปิดใจว่า อยากที่จะละทางโลกไปบวชชีตลอดชีวิตหากไม่ติดว่าเป็นห่วงพ่อกับแม่โอกาสหน้า จะขอไปบวชอีก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ